สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ได้สีขาวมุก แล้วก็ได้ชุดแต่งที่เป็นล้อแม็ก นะครับ Lenso Project D นะครับขอบ 20 ด้วย นั่นก็คือเจ้า Toyota Fortuner 3.0V 4 Wheel Drive ปี 2014 นะครับคันนี้โมเดลปี 2014 โฉมหน้าแชมป์นะครับสวยงามได้สีขาวมุกนะครับรายละเอียดก็สวยงามเลยเดิมๆทั้งคันนะครับวันนี้ได้ชุดแต่งมาเป็นล้อแม็กที่เจ้าของเดิมแต่งให้เรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียนเราจะเปลี่ยนให้ใหม่เป็นป้ายกรุงเทพนะครับคันนี้เพิ่งจะเข้ามานะครับถ้าใครสนใจผมบอกเลยว่าคันนี้ต้องรีบไม่อย่างนั้นนะครับรถจะไม่อยู่แน่นอน เพราะว่าของเราครับ จองไวออกไวมากๆนะมาดูรายละเอียดของคันนี้กันนะครับคันนี้ได้ตัวขับเคลื่อน4ล้อนะด้านหน้าของเขาก็มาพบพร้อมชุดโคมไฟโปรเจคเตอร์นะสวยมากนะไฟใสมาก แล้วก็มาพร้อมตัวที่ฉีดไฟด้านหน้าด้วยนะครับผม กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยเลยนะรายละเอียดรถเดิมๆนะครับมาพร้อมตัวไฟสปอตไลท์ให้ด้วย นะครับสวยงามจริงๆคันนี้แล้วก็ได้กระจกมองมุม นะครับคันนี้มีกระจกมองมุมให้ด้วยนะครับ นี่นะครับรายละเอียดด้านหน้าสวยงามนะฮะมาพร้อมตัวระบาย ID มีจมูกมาให้นะครับคันนี้สีขาวมุกนะครับสีขาวมุกสวยงามด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่านี่นะครับเพิ่มเติมนะตัวแม็ก นะครับเป็นแม็ก Lenso Project D นะครับ Lenso Project D นะฮะขอบ 20 สวยงาม นะขอบ 20 สวยงามเลยคันนี้ได้พร้อมยางและแม็กนะก็ตัวแม็กเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวมุก สวยงามนะครับคันนี้นะใครสนใจก็ให้รีบเลยอยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้ว โทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ตัวกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับราวบันไดข้างนะครับราวบันไดข้างเป็นสีดำสวยงามนะครับ เป็นสีดำสวยงาม ตัวมือจับนะครับเป็นโครเมียมนะเบ้ากันรอยก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ มีโลโก้ Fortuner ให้ด้วย นะตัวเสานะครับเจ้าของเดิมแต่ง เป็นโครเมียม นะเป็นโครเมียมมาให้นะครับ ก็เพิ่มความเท่นะครับ ตัวกันสาด นะทั้ง 4 บานเป็นสีขาว แล้วก็มีโลโก้ Fortuner ให้ครบ นะด้านข้างก็เดิมๆ สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องเลยนะคันนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้จำหน่ายเพียงแค่ราคา 769,000 บาท ได้ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 Wheel Drive ปี 2014 สีขาวมุกนะรายละเอียดมาพร้อม Mac Lenso Project D ขอบ 20 มาดูรายละเอียดด้านหลังกันบ้างนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 D4D เป็น VN Turbo นะครับ เป็น Full Time 4 Wheel Drive คันนี้ตัวท็อปเลยนะครับลูกค้านะครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับผมแบบนี้ นะฮะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะฮะพลาดแล้วเสียดายแย่เลยคันนี้สวยจริงๆนะครับ นี่นะครับกระจกทุกบานเป็นของ Toyota หมดเลยไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่3ด้านบนนะฮะตัวหลังคานะครับก็เป็นสีดำนะตัวราวหลังคาสีดำนะครับผม สวยงาม ยางอะไหล่ก็มาครบเลยคันนี้นะครับ คันนี้ด้านหลังก็ให้กล้องมองหลังมาด้วยนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ เราชมรายละเอียดภายนอกกันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมรายละเอียดด้านในของเจ้า Fortuner คันนี้กันนะวันนี้ผมอยู่กับเพชรยนต์นะฮะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเวลาประมาณ 10 โมง 10 นาทีนะฮะเช้าวันพุธละ เช้าวันพุธนะฮะก็มารีวิวคันนี้เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับ Toyota Fortuner นะครับ 3.0 4 wheel drive ขับเคลื่อน 4 ล้อโมเดลปี 2014 สีขาวมุกนะครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับตามมาเลยครับ พามาชมรายละเอียดด้านในกันนะครับผมคันนี้ก็ภายในเป็นเบาะสีดำนะครับเป็นเบาะสีดำกระจกนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมรายละเอียดก็สวยงามเดิมๆนะครับเป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผม นะครับเป็น multifunction ครบเลยคันนี้มาพร้อมตัว turbo timer ให้ด้วยนะครับเป็นการตั้งเวลาดับเครื่องอัตโนมัติแล้วผมจะสาธิตให้ดูนะครับแล้วก็ตัวแผงประตูด้านข้างนะครับก็บุนุ่มมาให้นะครับเป็นหนังนะครับแล้วก็สลับด้วยลายไม้นะครับกระจกขึ้นลงทั้ง4บานเป็นไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม ตัว scuff plate มีให้นะครับ scuff plate กันรอยมีให้คันนี้นะฮะเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับรายละเอียดก็ครบครันนะครับมาพร้อม Cruise Control นะครับผม Airbag คู่หน้า ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีเกียร์ four ให้ด้วยนะครับผม ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้เหมือนกันนะครับหน้าจอ DVD นะฮะหน้าจอ DVD มีกล้องมองหลัง Navigator นำทางครบนะภายในสวยนะครับภายในได้เบาะหนังสีดำ ชุดภายในจะเหมือนกับตัว Midnight Shine นะครับที่เป็นสีดำนะสเปคเดียวกันเลยที่เป็นสีดำแต่คันนี้จะได้ตัวท็อปกว่านะคือตัวขับเคลื่อน4ล้อ นะครับแล้วก็ได้สีที่ทุกคนชอบนะคือตัวสีขาวมุกด้วยนะครับภายในก็เป็นสีดำหายากนะครับค่อนข้างที่จะหายากสำหรับภายในดำแล้วตัวบอดี้รถเป็นสีขาวมุกค่อนข้างหายากมากๆนะครับวันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์แล้วปี 2014 และคันนี้ก็ใช้งานน้อยด้วยเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องดูรายละเอียดกันนะฮะเดี๋ยวพาชม โดยรวมกันก่อนนะครับเพดานก็สะอาดนะฮะเพดานสะอาดเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นแอร์ราว3ตอนนะครับเป็นรถยนต์3ตอน7ที่นั่งนะสไตล์ PPV 7ที่นั่ง ที่ขายดีแล้วก็ได้รับความนิยมตลอดกาลสำหรับ Fortuner นะครับผม นี่นะครับรายละเอียดด้านหน้าสวย นะครับนี่มองจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับก็ครบครันเลยนะ รายละเอียดค่อนข้างที่จะครบครันนะฮะ ออปชั่นครบตัวท็อป นะคันนี้ตัวท็อปนะครับผมขับเคลื่อน4ล้อ นะฮะแล้วก็ ตัวถาดรองหรือพื้นนะฮะก็ได้พรมกระดุมทั้งคันเลยลูกค้าเจ้าของเดิมแต่งมาให้ครบ นะครับได้แม็กได้ยางนะครับเรียนโซ่โปรเจกต์ดี นะฮะด้านหลัง เบาะแถวที่3ก็สามารถพับเก็บได้ เหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับได้ตัวพรมกระดุมมาให้แล้วก็ถาดรองที่เป็นพรมกระดุมมาให้นะครับ ก็สวยงามนะครับให้รถดูแลรักษาง่ายและรถดูสวยขึ้นเยอะ นะครับนี่นะครับภายในสวยงาม แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดมากับรถไม่ว่าจะเป็นถุงเครื่องมือ แม่แรงอยู่ครบเลยนะครับ รถเดิมมากคันนี้สวยงามน่าใช้ถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้นะครับ ขับเครื่อง4ล้อนะครับสีขาวมุกนะครับแล้วก็ภายในเป็นสีดำนะครับคันนี้ตัวท็อปนะครับใครชอบนะครับในราคา 769,000 บาทเข้ามาใหม่ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 095-056-6926 แบบด่วนๆเลยนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างที่จะมาไวไปไวนิดหนึ่งนะครับหลายๆคนหลายๆคันที่ผมรีวิวไปแล้วนะฮะก็รับรถไปแล้วนะครับผม คันนี้เข้ามาใหม่ลูกค้าต้องรีบหน่อยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ เราลองไปสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างคันนี้นะไมล์วิ่งเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเราสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็ใช้งานอยู่ที่ 125,110 กิโลนะครับผม รายละเอียดก็เดิมๆเลยสวยงามนะฮะอย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นตัว นี่ครับ นี่ครับ Turbo Timer นะครับผม Turbo Timer ตัวนี้คือตั้งเวลา ไว้ 1.3 วินาที1นาที30 วินาทีข้างบนเป็นตัวบอกแบตเตอรี่นะครับข้างล่างเป็นตัวตั้งเวลา Turbo Timer สมมติว่าผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะสตาร์ทเครื่องอยู่เสร็จปุ๊บแล้วผมดึงกุญแจออก นี่นะฮะรถจะยังไม่ดับดึงกุญแจออกแล้วฮะรถจะยังไม่ดับอีก1นาที30 วิรถจะดับเห็นไหมฮะดับเรียบร้อยแล้วก็คือเป็น Turbo Timer สำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลๆเดินทางไกลๆนะฮะแล้วก็ต้องการแบบว่า วอร์มเครื่องไว้ก่อนนะฮะยังไม่ดับเครื่องเลยนะครับต้องการวอร์มเครื่องไว้ก่อนยังไม่ดับเครื่องเลยก็ตั้งตัวนี้ได้นะเป็นตัว Turbo Timer นั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าของเดิมก็ติดตั้งมาให้นะฮะก็ให้ลูกค้าได้ไปเลยนะครับผมติดตั้งไปเลยนะครับ นี่นะครับผมเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะฮะเดี๋ยวปรับเบาะนิดนึง เบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านี่นะครับ ปรับเบาะไฟฟ้าปรับ เข้าปรับออกนะครับแล้วก็ปรับเอนได้ปกติ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็โชว์ปกติสมบูรณ์นะครับ แผงหน้าจอนะครับเป็นจอทัชสกรีน นะมี Google ให้ด้วยมีแมปแผนที่ให้เรียบร้อยนะครับ Navigator นำทางมีครบนะครับ ภาพคมชัดนะครับผมแล้วก็กล้องมองหลังนี่นะฮะ ภาพคมชัดเมื่อสักครู่ผมยังไม่ได้ปิดฝากระโปรงหลังนะฮะ นี่นะครับภาพคมชัดนะครับ นี่นะครับแอร์ออโต้นะครับแล้วก็มีระบบ การลื่นไถล แล้วก็มีปุ่มที่เปิดแอร์หลังให้นะครับเชื่อมต่อ USB AUX ได้นะครับ Power Outlet ที่ชาร์จโทรศัพท์มีให้นะครับ คอนโซลก็สามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้นะฮะตรงนี้วางแก้วได้นะครับ แล้วก็ที่เก็บของที่เก็บสัมภาระตรงนี้ก็มีนะฮะค่อนข้างที่จะลึกก็สามารถใส่ของได้เยอะ นะครับนี่นะครับ สวยงาม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบเลย นะรายละเอียดคู่มือการใช้งานนะครับผมอยู่ครบนะครับสำเนารถมีให้นะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยว ส่วนของเหลวต่างๆเราจะดูแลเช็คระบบให้นะฮะเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับพร้อมใช้งานสำหรับรถที่เพชรยนต์ทุกคันนะฮะ พร้อมใช้งาน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้า Toyota Fortuner นะครับตัว 3.0 4 Wheel Drive ปี 2014 สีขาวมุกคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างที่จะมาไวออกไวนิดนึง นะฮะราคา 769,000 บาทเท่านั้นเองสนใจรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 095-056-6926 นะฮะ ได้ตัว Mac Lenso Project D ไปด้วยนะครับชุดแต่งครบ Option ครบขับเคลื่อน4ล้อ นะเอาอยู่ทุกสภาพถนนเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมเครื่องยนต์กันนะครับตามมาเลยครับ เรามาชมรายละเอียดของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับมาดูความสดความเดิมของเครื่องยนต์คันนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ 3.0 ลิตรนะครับขับเคลื่อน4ล้อเป็นดีเซลนะฮะเชื้อเพลิงดีเซล D4D VN Turbo เทอร์โบแปรผันรายละเอียดของโครงสร้างนะครับตัวห้องเครื่องก็เดิมๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานหน้าหม้อน้ำนี่นะฮะ คานหน้าหม้อน้ำเดิมๆพวก serial number หรือว่าเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับอยู่ครบๆเดิมๆเลย นะครับผมรายละเอียดก็เดิมๆทั้งคันตัวเครื่องนะครับสะอาดนะครับเครื่องสะอาด นะครับหม้อพักต่างๆก็สะอาดนะครับแล้วก็รายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะแก้มซ้ายแก้มขวารวมไปถึงหัวน็อตฝากระโปรง เดิมๆนะฮะฝากระโปรงไม่มีการถอดนะครับตะเข็บรอยซีล เดิมๆเลยนะครับผมฝาโปรงเดิมๆนะฮะ ปั๊มตาโตโยต้าให้เรียบร้อยนะครับ รายละเอียดเดิมๆฝาโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนมอก.นะครับตัวเพจนะครับอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดเดิมๆเลยนะครับสนใจเป็นเจ้าของคันนี้รีบโทรเข้ามาที่เบอร์นะครับ 095-056-6926 ต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการเพราะว่าคันนี้เพิ่งจะเข้ามานะฮะแล้วก็ทำการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วพร้อมจำหน่ายพร้อมใช้งาน นะครับตรวจเช็คของเหลวทุกอย่างให้ครบนะครับใครสนใจภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยราคา 769,000 บาทสำหรับค่าตัวของเจ้า Fortuner นะครับ 3.0 4 Wheel Drive ขับเคลื่อน4ล้อปี 2014 คันนี้นะสนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ 095-056-6926 นะครับผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการ รายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าแอดไลน์สอบถามรายละเอียดการโอนจองล็อกรถคันนี้ไว้ก่อนได้เลยนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณจากใจ สวัสดีครับ